เอ้ยไปเช็คโควิดผีดีกว่าเดี๋ยวมา
ชิคุ
<laughs> เดี๋ยว มาสแกนหัวมึงหน่อยดิ
ยิ้มสาเชียว
มันไม่ใช่ spirit มันไม่ใช่ spirit box จริงอ่ะมึงลองไปตอบมึงลองไปคุยกับ
ไอ้เหี้ย แม่ง
ไม่มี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 ลองลองแล้ว
มันดีๆดิ
สามสิบสามเซลเซียสอะมึงมึงยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
ที่มันลองแล้ว ตัวกูเย็นมาก มึงไปวัดคนข้างในนอนนะดีวะ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยนี่
สิบสี่องไอ้สิบห้าองศา มันเยอะกว่ามึงอีกไอ้เนี่ย
เขาตายฉับพลันด้วยเขาไม่รู้ตัว หัวใจล้มเหลวฉับพลันเนี่ย
ไอ้เหี้ย หัวใจหัวใจยังเต้นอยู่สมองยังโอเคอะไอ้เหี้ยแต่วิญญาณหลุดร่างไปแล้วอะ ไอ้เหี้ยโคม่าไอ้เหี้ย
เข้าไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยแม่งกล้องแม่งเหลือศูนย์เลยอ่ะ
เอาอีกรอบไหมไอ้
มีกล้องอะไร
The Ghost Watch Trap อะเอาอีกรอบไหม
มึงจะขังตัวเองทำไมอ่ะมึงไปขังเข้ามาข้างล่างดิไอ้เหี้ย
มึงลองไปยืนในห้องแม่งอะแล้วก็ขังแม่ง
เอ้ยมึงเรียกผีมึงเรียกมึงเรียกผีให้ปรากฏตัวดีกว่า
เออวอดูซีอะเดี๋ยวไปหยิบกล้องมาก่อนแป๊บนึง
เออไปไป capture
กล้องอยู่ไหน
เนี่ย
มึง
วะ
มีมี
วางไอ้นี่
ใน
กล้อง
ไปด้วยมึงมึงวางไอ
รถผีอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งไงเดี๋ยวกูวิ่ง
เอ็มไว้ข้างหน้ามึงจะได้รู้ว่ามันกี่ขีด
เอ้ยแล้วกล้องกล้องไอตัวหายไปไหนอะกล้องที่มันฟิล์มไม่เยอะ
เหลือศูนย์แล้วแต่แกมันมันมีอันนึงอยู่ตรงพื้นอะเหลือศูนย์ละ
ไม่ไม่ไอไอที่อันอื่นอะหมดแล้ว
ไม่รู้
เอาหมดเอาหมดเอาหมดเดี๋ยวเดี๋ยวไปหากล้อง
โอเควางไว้ดิ แต่ว่า
ผมจะล่าผีแปดร้อยตัวว้าว
โอ้ไอ้กอน
มา
ไม่
มึงมึงตะกี้มึงเห็นอะไรปะ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่เห็นเนาะ ดีแล้ว
กูเห็นเลยทุกคนแหกปากแล้วก็มึงก็เปิดแต่ไอเพลงโทมัส The Dark Engine ที่อะไรก็ไม่รู้นะ
ได้
ก็มองมัน
ชินบอลมึงอะ
อันนี้อ่ามีกล้องตัวเดียวละของเราคงต้องใช้กล้องตัวนี้
เออตาหน้ากูเล่นด้วยแล้วกัน
ไม่ไปวอลเฟมแล้ว
ไปแล้วเหรออ๋อ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ผมจะ
เดี๋ยวไงจะเล่นถ้าเล่นต่อก็ได้แหละแต่แต่อาจจะเฮี้ยนะ
นะ
เออเดี๋ยวกูเข้า
โมแล้ววะ
ผมจะง้างประตู
บ้านตอน
ได้
ไว้
นี้กูไม่อยู่ข้างนอกแล้วเดี๋ยวกู
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแถม Warframe
เดี๋ยว
เข้า
ให้
เดี๋ยวมึง
บ้าน
ชั่วโมง
ยืนถ่ายได้ปะยืนยืนถ่ายอยู่มุมนี้
ด้วย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เอง
เอ้ยงั้นเอากล้องมากล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่นี่
เออพวกมึงจะวิ่งวนผีกันอีกแล้ว
เออจูผี
เอออุ้ยเฮียกดผิดโอ้ไอเนี่ยหน้ามึงหล่อมาก
<laughs> เออ เอ้ยถ้าอยากลองอ่ะ
จริงๆ ไม่มึงไม่ต้องเรียกก็ได้มึงมึงไม่ต้องใช้ไอ้นี่ก็ได้
I I wish for life
เวท
อ๋อ ตื่นแล้
โอ้โอ้วิญญาณกลับละเอา
ว อ้าว
เอาไม่นะดีอะ
ไม่
ไม่นะกูเดี้ยงไปแล้ว
เออ
ไม่
เอ้ยเออเอาดิ
โลล
wish for life
I wish for life
<laughs>
อ้าว I wish for life I you bring back my friend
แม่นำ ดิ
I wish for life อ้าว กูดาวเหรอ
กูเดา
ไม่ไม่ไม่
I wanna see
เออเออ
อะไร
เดี๋ยวเตรียมไปเซลฟี่ผีไหม เอ้ยมึงเอาอันนี้ อี เอ็ม เอฟ ไปไปตรวจเดี๋ยวกูถ่ายรูปเอง
กูถือสองอันไม่ได้
มึงถืออะไรมึงมึงก็ไม่ต้องถือมือดิมือวางไว้หน้าประตู
เออ wish for life wish for life
เชื่อกู เราเราไม่ต้องการพรก ลางๆแล้วเว้ยเรามีพิธี
I wish for life I wish for life Bring back my fucking friend man ไอ้เหี้ยมันกระตุกรัวๆเลยมันไม่ให้กูไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
อ่ะคนที่ขึ้นมาไม่เป็นไรเหรอ ใช่ไม่ได้อะคนที่ตายแล้วกลับมา
ไอ้แค่
ไม่ได้อะ
ยิวเหม็นจุจุผีเลย <laughs> โดนผีจุกซะก่อน
เดี๋ยวหัวเว้ยเราไม่ต้องใช้พรเพื่อเลือกผีแล้วเว้ยเราเรามีสิ่งที่เรียกว่าอายการดาวออโต้อยู่เว้ย
อินดี้ศูนย์น่ะ
เราเป็นหนึ่งเรานี่เพลงอะไรดี
ดูมามา
เดี๋ยวกูเอามังมังกี้พอกไปด้วยไอ้เนี่ย
โอ้ กูกูพาผีไปฮอกวอตส์ดีกว่าเดี๋ยวกูมา
ปัญญาอ่อนเลยเหี้ย
เปิดเพลงอะไรวะ โอ้ยเหี้ย
ว่า มีการเทียบเลวิโอซ่า
เหี้ยแม่งอยากดังเลยเลย เดี๋ยวกี่เปอร์เซ็นต์แม่งก็ดังเอาเลยป่ะไอเดีย เอาเลยป่ะตรงนี้เลยป่ะ เฮ้ยไปข้างบนดีกว่าไปข้างบนดีกว่า
เออไอไอวิชูซีนี่ไอวิชูซีเออ
เอาใกล้ใกล้
อ่า
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเดี๋ยวผีเนี่ยดูให้
ใกล้ใกล้ๆดินใกล้ใกล้ๆดิน เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยกี่ขีดกันเชียววะ
เขา เสร็จแล้วเขาเสร็จแล้วเขาล่างไอเดียเลย
แม่ง เออ
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
I wanna see I wanna see
ขอเปิด I wish to see I wish to see
I wish to see bitch <laughs> เฮ้ยกระตุกเลยกระตุกเลย ลองพูดดิ
ฮะ
ไม่ติดอ่ะไม่ให้กูใช้อ่ะ
กดตัว V หรือกดตัว B อ่ะต้องลองสักสองอันเลย
อันนี้ใช่ปะปุ่มนี้ใช่ปะ I wish to live นะ I wish to live แม่งไม่ให้ I wish to see เฮ้ย I wish to see
<laughs>
Show me fucking ghost
เออ เนี่ย
I wish to see
อ่าพูดเป็นพูดพูดพูดใน local ได้ปะไม่ได้พูดในเรดิโอ
โอเค I wish to see Show me your fucking ghost I I wish you see โอ้โอ้มันมามันมาเอาไปใช่ไอ้เหี้ยนิ้วกระตุกเว้ย
ก็ตัวมันมามันมา
แม่งไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะหมดแล้วเหรอหมดแม็กเลยเหรอ
หมดแล้ว
เหี้ย นิ้วดิวโดไอ้สัตว์
เบอ
แม่งไอ้เหี้ยห้องน้ำขัดชูมึงแม่งของใจของดี แม่งไอ้เหี้ยเขี่ย
ไม่ไม่มาแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
นิ้วพิการแล้วอ่ะดิ
คนใช้คนสุดท้ายแม่งเละเทะไปเลย
เหี้ยหัวใจมันใช่มึงโดนบีบบีบคอตายไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนขึ้นมาไอ้คนแม่งตาย
โอ้ยยัง
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไม่ใช้นิ้วพิการ
sanity กูหมดแล้วเนี่ยผียังไม่หันกูเลยเว้ย
เอิร์ดเอิร์ด
ฮะ
อย่างนี้เราต้องใช้วิธีโบราณ
เอานี่ไปแดกด้วย
ไม่ต้องแล้วเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวผีออกผีไม่ออกผีกลัวคนสติดี
วิถีโบราณ
<laughs>
พี่ชอบคนเสียสติ
ที่นี่เราไม่ใช้ Sanity Pill ไอ้เหี้ยที่นี่เราใช้ Sound Pad
ไอ้บรแม่ง
หาก่อนนี้ นี่เจอแล้วเอาอันนี้เลยกัน
ไอ้ผีแล็ปท็อป
พา
<laughs> เคยเจอผีแล็ปท็อปป่ะ มีผีแล็ปท็อป
ลิฟต์เลยอืมเอาเหี้ยไม่ได้
นี่ผีเดินไปผีแล็ปท็อปเดินกลับบ้านแล้วไม่
<laughs> อยู่กับกูละ
เออ
เอาใจหาย เหี้ยบอลแล้วมันลงไปแล้ว กูได้ยินละ
เหมือนข้างล่างวะ
มึงลองคุยกับมันดีๆสักรอบไหมเผื่อมันจะติดไอ้เหี้ย
อ่ะ
ไอ้สติไม่ดีมันไอ้เหี้ยผีมันไม่ฮันเลย
ไม่ตอบ
crucifix เราเยอะไปอะไอ้เหี้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นนะ
เรื่องมากเหรอ อารมณ์ขึ้นอยากเจอผีไม่เจอผีอารมณ์ขึ้น
ไม่งไอ้เหี้ยกลับบ้านเนี่ย ไม่งไม่โผล่มาเลยสัตว์ แม่งมีไฟขึ้นมาตามหลังกูด้วยเฟย
เอ้ยหมา เอารูปหมากลับบ้านไม่ได้อ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยผีเล่นประตูเอาอย่าเพิ่งออกไอ้เหี้ยไปเอากล้องมาด้วย
อ่าไหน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 
ไอ้เหี้ยผีเล่นประตูไอ้ตัดลงลงลง
อ่าไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง
ไหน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  อันนี้มึงอยู่ในบ้านปะเนี่ย
ไม่กูดูกล้องอยู่เมื่อกี้
อ่าผีเล่นประตูซ้ายใช่ใช่ผีเล่นประตู
ตูซ้ายไหน เนี่ยนะ
ลงมาข้างล่างเลย
ทางเดินเข้ามาซ้ายเออเดินเข้ามาซ้าย เล่นประตูซ้าย
นี่ นี่
อืม
ตรงนี้มันมืดจังอะเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
นี่แหละเออตรง
ฮัลโหล มีก็
นี่ไงถ่ายรูปดิ น่ะ
อุ้ยเหี้ยตกใจกูคิดว่านี่ไอ้เหี้ยกูคิดว่าผีไอ้สัส
<laughs>
แม่งเหี้ยหน้ามึงเหมือนผีอะ
คือคือ
ตายแล้ว
เล่นประตูอีกอะ
กูอ่ะกูกดหมายถึงอะไรอันเนี้ยนะ
เออ
ไม่นี่ไงอันใหม่
เจ็ดแม่บ้านกูไม่มีของเล่นเหรอไอ้สัส
<laughs>
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
แม่ง ไอ้เหี้ย
เหี้ยมันจะหันได้ยังไงวะพูดอ้าว
แต่แต่ประตู เออมึงอ้าวอ้าวอ้าวหันละ
อ่า
อ่าได้เวลา
เดินเดินขึ้นฮอลเวย์ไปแล้วเดินขึ้นฮอลเวย์ไปแล้ว เดินเดินขึ้นบันไดมาแล้ว บันไดบันไดบันไดขึ้นมาหาแล้ว
<laughs> ไม่ใช่กูรอบนี้ไม่ใช่กู
<laughs>
เหี้ยลืมลืม
รอบนี้กูรอด
รอบนี้ไม่ใช่
<laughs> แม่งเอ้ย ไม่ไม่ไม่สนุกเลย
ผีชอบคนเสียสติ
สติอะไรเอ่ยเลย
หัวสมองอะไรเอ่ย ตายหาไปเลย
เอิร์ธ
อ่ะ
เชี่ยกูไม่มีวันเหนื่อยแล้วลงลงมาไม่เหนื่อยกับกูแม่เอิร์ธ เดี๋ยวกูกูกดวิ่งได้รัวๆเลยอะ
ผมจะทำงานส่งเพื่อนๆไปเกงกิสข่าน
มันเหี้ยอะไรเก่งไอ้สัตว์
อ่าพร้อมกันหรือยัง
ไปยืนเก่งเนี่ย
ยาอ่อนไอ้เหี้ย
พร้อมพร้อมขานหรือยัง เราจะไปทัศนศึกษา
เอาละ
ไปไปเปิดเพลงบักเสียวไอ้
เอาเอาเลย
ไปอยู่โมโหผี
ไปยั่วผี
ดูก่อนเพลงพี่ชอบผีชอบเพลงไหนถ้าถ้าผีไม่ชอบเพลงไหนผีจะหักคอกูแต่ถ้าชอบมันจะไปหักคอคนข้างๆ
ระเบิดหัวไอ้เอิร์ธเล่นนี่
ไม่ ไม่
เฮ้ยโคตรสวยไอ้ที่แรกไอ้โคตรสวย สวยชิบหายไอ้กูวิ่งออกมาแล้วไอ้เหี้ยโดน สวยชิบหาย
กูแบบอะไรวะกูไม่ได้เปิดเพลงกูโดนได้ยังไงอะ
กูเกี่ยวอะไร ไม่ไงตาย
ปรากฏหนุ่ม
เปลี่ยนชีวิตเลยเหรอ
เหนื่อยเหนื่อยมีคนเหนื่อยไอ้เหี้ย
ยิ่งเล่นยิ่งเหนื่อย
เออล่าผีนะเหนื่อยสัตว์
แม่งเหนื่อยกับการขำกับอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
สมองรั่วหมดชอบมาก
เหนื่อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากไอ้เหี้ยขำไอ้สัส
เหี้ย
เหี้ยมุกห้าบาทสิบบาทก็ขำแล้วมุกกูเส้นตื้นไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ้าวโทษทีมือลั่น
อะไร
ตัวเปิดละ
อะไร
ไม่นะประตูเปิดแล้ว
เอาเหี้ย
เยี่ยม
ไม่ต้องห่วงยังไงงานงานนี้เราก็ไม่ได้มาเพื่อไม่เห็นผีอยู่แล้ว
กล้องมันเป็นเหี้ยแล้วเออมาแล้วแหละ
เรามาท้าต่อยผีไม่มีเหี้ยอะไรหรอก
เฮ้ยอืมหยิบเยซูก่อนเลยของสำคัญมาก
Spirit Box ผมไม่เอา
Jesus Christ
เหี้ยใจ
<laughs> Don't come closer I got Jesus Christ
อืม with me Jesus อืม
ไอตัววัดอุณหภูมิอยู่ไหนวะ
เออที่วัดโควิดไอ้เหี้ยหยิบมาหน่อยดิ
เอาหายหมดเลย
ตัววัดอุณหภูมิอยู่ไหนวะ
เออหายหมดเลย เอานี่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 ม่วงม่วงม่วง
มองมองอ๋อไอสัตว์กูมองไม่ออกไอ้เหี้ย
ม่วงเออ ไม่กูมาดูตรงแผงไอ้เหี้ยหายหมดเลย
ไอ้ยมันอยู่ไหนวะ
เอ้ยวงเวทปีศาจไอ้น้อง
แผงแม่ง เอ้ยไฟแช็กไง เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วย
โอ้ยกันไกล
กูลงเหรอ
ไหนว่าวงเวทปีศาจ
ตรงนี้
วงเวท
ใต้ดิน
เป็นสี่จุดตรงนี้สี่จุดห้าโอ้
ปีศาจ อ่ะตรงไหนนะ
ใต้ดิน
ใต้ดิน
ใต้ดินเหรอ
แล้วก็ต้องมุดลงมาเล่นเหรอ
ไอ้เหี้ยถ้า
บ้านนี้มีใต้ดินเลย
มี
โอเคเห็นละ
กูอยู่ อยู่ตรงห้องนอนแม่งสี่จุดห้า
โอ้ตู้เซฟ
ขึ้นแปดแล้วกวนตีนกู
ช่างแม่งพวกกูอย่าเล่นวงเวทปีศาจ
เสียงเหี้ยแล้วจริงจริง
เอาเลย ห้องนี้ก็ไม่ใช่ก็ไปแล้ว
ใครปาจานเล่นอุ้ยเหี้ยพ่อมึงตกใจ
พ่อมึง
เหี้ย
กล่าวถึงบิดาท่าน
เหี้ย
เออ
คือกูก็เปิดปิดไฟเองเรียกพ่อกูเลย
พ่อ พ่อมึงอุ้ยตกใจโอ้ยมันเดินผ่านแล้ว เฮ้ยมันจะเดินหาพ่อมึงอะ
แม่งไอ้เหี้ยถ้าแม่งถ้าแม่งพูดงี้กันในเกมจริงๆอะกูบอกเลยผีแม่งเหนื่อยก่อนไอ้เหี้ยพวกมึงทำเหี้ยอะไรกัน
โอ้ยเล่นเล่นประตูหาพ่อไปแล้ว
ตกใจกันเองก่อนไอ้เหี้ย กูกูไอ้เหี้ยใครถ้ามุดแม่งมีใครเป็นโรคหัวใจในเนี้ยแม่งตายกันเองก่อน
เล่นประตู
กูตายกูตายไอ้เหี้ย
แม่งตายก่อนได้เห็นผี
ห้องนี้ก็ไม่ใช่แล้วห้องตกลงผีไปอยู่ห้องไหนวะ
ผีอยู่กับผม
รู้ เดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวกูก็มีวิธีเรียกเองแหละ
ผมอยู่กับผี มีผมมีผี
โอ้โอ้ยไอเดียกูเจอ
ห้องครัวก็ไม่ใช่ห้องนี้ก็ไม่ใช่
little cap ไอ้หมวกอันเล็ก
หมวกอะไร
พูดเหี้ยวะบอกเรื่อง
แล้วจี้ แล้วจี้
ลีโอครับ
อะไรเงี้ย
อืมนี่ไอเนี่ยมึงดูสินี่หมวกอันเล็กมากเลยนะ
เอ้ย
little little cap
เอ้ยหมา หมา
มึงเลิกดิ
หมาแมวหมาแมว
เฮ้ยหมาหมาแมว
ไม่ไม่ไม่มีหมามีมีหมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่านดิอ่านดิอ่านดิโทมัสวิลสัน
เอ้ย โทมัสวิลสัน let me hack your พี ซี
เอาเลย
กระพริบถามแม่ง
มีแฮกเกอร์
ไม่ไม่ มันคือไอ้โทมัสวินวิสันใช่ปะ
เออ
โทมัสวิลสันแต่ผีชื่อโรนัลวิลสัน
ใช่เหรอ
อ้าว
ชื่อชื่อนี้เหรอ ชื่อชื่อนี้เหรอ
ผีผีชื่อโรไม่ไม่ผีชื่อโรนัลวิลสันเว้ยนามสกุลเดียวกัน
อ๋อ เออแปลว่าผมฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เสียงอะไร
ห้องห้องน้ำใครเปิด
กูเปิดเองอะ
อ๋อไอ้
อ่าผมหยิบโทรศัพท์เข้ามาทำไมเนี่ยคืนไปก่อน
ไอ้บุไอ้ไอ้เหี้ยนี่หลอกอีวีเดนกู
<laughs>
แย่ว่ะไอ้เหี้ย พัดลมเหี้ยอะไรเปิดพบสวิตช์ไฟไอ้เหี้ย
เสียววาบเลย
มันก็มีเยอะไอ้ ก็มีเยอะไอ้นี่ก็มีเยอะ
เสียววาบเลยเมื่อกี้
แต่มัน
เสียงตีนดังตุ้มข้างหูเสียววาบเลย
โอ้ยเชี่ยแม่ง
โอ้แม่แม่มึงเลย
อะไรอะ
เออมารดาท่าน โอ้ my god shit man you <laughs> keep me heart attack
ทำไมตรงนี้มันลบสิบอ่ะ
เอ้ยเอ้ยตะกี้ใครปาจานตรงนี้ปะ
ไหน ไหน
ไม่ใช่กู
ตรงนี้ลบสิบอ่ะ
ไหนไหนอะ
ไอ้ไอ้
กูไม่รู้ว่ากูกูอยู่ดีมันอยู่ลบหกอยู่เลยตอนเนี้ย
อ๋อนี่ไง
อยู่
ตะกี้ไอ้
เจอ
ตรง
กอนมึงปาจานมาไอ้กอน
พื้นที่แล
นี่เหรอ้
ว
ไอสัตว์กูก็เดินผ่านตรงนี้ตั้งนานเสือกไม่ขึ้นไอเปรต
ไอ้ไอ้ตะกี้มีใครปาจานอันนี้ปะ
ไปก็ได้
ไม่ไม่เกี่ยวไม่
บอ
เจลาไม่มี
เห็นผม
บอ
ไม่มี
โอเคอาจจะมีสิทธิ์เป็นโปรตุเกสเว้ยเพราะตะกี้จานแม่งโดนปาอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไปเจลา
เนี่ยเนี่ยห้องครัวตรงนี้เลย
ก็ผีแม่งอยู่ตรงห้องครัวไอ้แค่
มึงอย่าเปิดไฟทั้งบ้านดิเดี๋ยวไฟดับไปเหี้ย
เปลืองค่าไฟเหี้ยผีไม่พอใจ
ผีตัดไฟ
ผีผีไม่พอใจอ่ะ
เอ้ยมึงเอาแมวเอาหมาออกมาเหรอวะ
กดกดเลยเออเออพิธีกรรมโบราณ
ว้าว เฮ้ยผมจุดอันใหญ่อเล็กว้าว <laughs> อเล็ก อุ้ย นี่ถ่ายคนดังถ่ายคนดัง
กูโดนเนี่ยกูโดนนะ แล้วทำไมกู
เอาเพื่อนกูตาย
แล้วทำไมเป็นกูวะเนี่ยไอ้แม่เยอะ
เอา
พิธีกรรมโบราณเนี่ย
ผีผีรักเพลงอินเดีย
ที่แบบ
ผี ผีนักเรียนเดีย
โอเคครับเราเราได้
แหมไอ้เหี้ยกูเตะเลย
เอ่อภาพคนดังเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
Don't come at me I got Jesus Christ
ลูกตกเลยไปแล้วบ๊ายบาย
เอาเอาปาปา crucifix ปุ๊บแม่งหายเลยเอา
ไป ไป
what the fuck อืมเห็นไหม
ลูกตกเลยบ๊ายบาย
Jesus Christ ช่วยกูแล้ว เอาเอาเอาใครเดิน
เอ็ม
moonwalk
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเราเราเราได้ภาพผีมันพอที่จะทำสามดีเลยเว้ย
เอาเอาทำไมทำไมกูเห็นทุกคนเดิน moonwalk
ทุกคนเดินมุมห้องเลย
กูกูกดอันนี้กูเดินนะเดินแล้วกด J
เจกดเจเออ
เดินแล้วก็จี
เฮ้ยมึงมึงดูมึง
เดินเดินเดินปุ๊บแล้วกด J
มึงมึงดูมึงดูภาพผีดิไอ้เหี้ยเราได้เราได้มากพอที่จะเปลี่ยนมาเป็นโมเดลสามดีแล้วเว้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ที่กูถ่ายยัดที่รูปผี
<laughs> แล้วรูปรองสุดท้ายคือเฮียแล้ววะ interaction นะ
รูปอันแรกคืออะไร ใครมัน
ไอ้โบนส์ไง
นอนเออ เหี้ย
interaction คน
คนทำเหี้ยอะไรกัน
เออ คนเดินเล่น
อ่ะในเวลาสิ่งที่กูทำสิ่งที่กูต้องทำแล้ว
เล่นสิ่งสถิตเลย
ลุงงี้แม่งเฮียอยากได้มังกี้พอว่ะไอวิชูลีฟอะ
แม่นวิชิลลี่
Let me out
เขย่าประตูเลย
กูก็ตายกลายเป็นผีไปเฉยเลย
เมื่อกี้ห้าป่ะวะเราลืมดูอี
ตะโกนตะโกนใส่ มือลิง
เอ็ม เอฟ ไปได้ยังไงวะ
อี เอ็ม เอฟ ยังเป็นสามอยู่เลยตอนกูโดนทันนะ
โอเคงั้นก็ตัดไปเลยเนาะ
โอเค
กูโดนทันยังเป็นสามอยู่เลยไอ้สัส
Spirit Box ไม่รู้ fingerprint ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี fingerprint ghost writing ยังไม่เขียนนะ
อ่าฮะ Book เออ book ต้องไปดู
<laughs> ไอ้บุ๊ก
กลับไปดูเฮ้ยกินยาดิพวกมึงไงไอ้
ไอ้บุ๊กมาอยู่ไปต่างจังหวัด
Temp spirit dot หาเอา
เหี้ย
book temp spirit dot เดี๋ยว
เดี๋ยววะ
book ไปด้วย
<laughs> เดี๋ยวไอ้บุ๊กไปด้วย
<laughs> ไอ้ book ไปด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวไอ้บุ๊กกรีด
กู run run จนกล้องเพลงกูหมดแล้วเอ้ยยังเหลืออยู่เหลือสองอัน ได้อยู่
เดี๋ยวกูหยิบยาเดตี้ไปกรอกปากคนหน่อยดีกว่า
กูเอาอะไรไป เอ้ยไอ้นี่ก็
โอ้ไอ้เนี่ย
ว่า
กูเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ขนาดนั้นเลยแดกๆอะไร
และที่แย่ไปกว่านั้นคือมึงเหลือสองเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ไปแบบคอน
เล่นวงเฮียนั่นพร้อมกันนะตายหาทุกคนเลย
มันเขียนละเด็ก
ถึงยัง อ่าโอเคเคลียร์แล้วใช่ไหม
ๆเออ
มึงลงไปดูอ่ะ
ตอนนี้มีอะไรบ้างนะ Lighting วะ
นั่นดิ
ไม่กลัวตายไงวะ
ไว้
กูเดินเข้าไปดูอะ วิ่งออกละ
มึงมึงกล้าถามพวกกูอะนะไม่กลัวตายเหรอ
ไม่กลัวตายได้ไง
<laughs> มึงกล้าถามเหรอ
มันเขียนละเด็ก
<laughs> เป็นไงบ้างวะ
ๆมันเขียนละ
ไป
เฮ้ยรอบที่แล้วมันไอ้นี่นี่หว่า
อันนี้มึงเอาอะไรออกมานะจานบ้านใครนะ
กล้องหายไปไหนหมดบ้านวะไอ้เหี้ย
ไอ้รูปแมว รูปแมวเอารูปแมวตั้งไว้อันนี้เดี๋ยว
วางไว้บนโต๊ะกูวางกล้องไว้บนโต๊ะ
ใครใครมันเล่นตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดบ้านนะ บันไดหลากสี
รอบที่แล้วแม่งไอ้เหี้ยเป็น crucifix รอบนี้เป็นไอ้นี่แล้วกันไอ้เหี้ย
ผีไอ้เหี้ยรอแล้ว
ไอ้เหี้ยยาดมยาดมโป๊ยเซียนไอ้เหี้ยหยิบไปถ่าย
เออมึงเอา มึงเอา smoke grenade ไป เล่นมันดิ
สโมกเนี่ย
สมองกิเลส มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ เดี๋ยวมึงโดน smoke กันหนี
อ่า
ไม่ฝันเจเนตไปเลยอ่ะ
ไฟไม่ได้ดับนะเว้ยผีมันปิดไฟแล้วทั้งบ้านเลย
เราเรามี
แล้วมีอะไรมั่งตอนนี้
ไอ
เรามี freezing
ห้า
้
temp กับ ghost writing
ghost writing ฟีดเทม ghost light มันดูก่อนดิ
Revenant ปะ โอเค
เอาอะไรกลับได้มั่ง เฮ้ยเริ่ม
อะไรคือโมโรยโมโรยมีอะไรวะ
ไม่รู้ไม่เคยเจอโม โรยมาตอนกูเลิกเล่น
Raise from grave to drain energy เออ
มาแล้ว อะไรวะ
Curse their victim
วิกตัมเลย นะเว้ย
moving very far away
ไม่นะไอ้เหี้ยนี่แม่งวิ่งมาตรงตรงหน้า
ฮะ Strength
เอ้ย มึงดูดิ
Strength the weaker their victim
มีอะไรเอากลับได้ไหม
victims victims the stronger the more weakness more suffer from
คุยดิ คุยดิ แจคุยดิ
hyper
ก็ผีล่าละดีใจด้วย
o osmia hyper osmia คืออะไรวะ
เอ้ยมึงไม่กลัว smoke grenade กูเหรอ
ฮะ
interaction interaction ไม่มีอะไรไม่มีอะไร interaction
ผีทำเสียงแล้วมันอยู่ไหนวะข้างล่างเหรอ
ใครอยู่ในบ้านสองคนวะ
กูกูอยู่กับไอ้ไอ้เอิร์ธ
เพราะผีผีกำลังขึ้นไปผีกำลังขึ้นไปเนี่ย
บายบาย
เอาผีหายออกแล้วไอ้สัส สงสัยเป็นลมใต้ขาก่อน เปิดประตูดิออกกูทะลุประตูได้ดีกว่า
เปิดประตูดิ มันเป็นผีก่อนเป็นผี
กูผีอะ
ไอเดียมีผีอยู่หลังมึง
เออ
หายหันยังวะ
เออเออยังยังไม่หายยังไม่หายกูกูเดินทะลุประตูมาก่อนไอ้ก่อน
หายหายแล้วนะ เอา ยังไม่หาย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 
ตัดไฟ
ไอ้เหี้ย เออ
อุ้ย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 
เจ๊
ไอเดียเข้ามาไอเดียเข้ามา เปิดแล้วมันจะได้ไหมมันอูอาอาโลนเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บ้านบ้านนี้แม่งเลี้ยงหมากี่ตัวเนี่ย กูเจอรูปหมามาสามตัวเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ ผีเล่นประตู
กด แชมพูบ้านใครไม่รู้มา โคตรเหี้ยเลยเลยสัตว์
<laughs>
ยืนแอบเออ
มึงทิ้งทิ้งไปเข้าไปคนเดียวดิ พี่ถามพ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ยผีเดินตามใจ ผีเดินตามไปใจ ผีมีใจนะ
แชะ เสียง เสียงสุดท้ายของเขาคือแชะ เละไปแล้ว
กูตาย
แชะ
เฮ้ยสวัสดีจ่าย ฮัลโหลบอยฮัลโหล
เออสวัสดีไอ้ก่อน พวกมึงได้รูปกลับบ้านแล้วเว้ย
อ่า
อู้อู้ไอ้เหี้ย
ถ่ายเสร็จแล้ว
ไม่
ขนลุกเลยสัตว์แม่งไอ้เหี้ย
อะไร
หลังคอกูเฉยเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
รูปตรงไหน
ได้ด้วยเหรอ
อะไรวะ
แม่งแม่งจะเล่นกูไอ้สัตว์ออกออกออก
<laughs>
เออ
ไอ้เหี้ยเสียงสุดท้ายคนเหี้ยเลยแจ๊แอ
ไอ้เหี้ยแม่งจะเล่นกู
<laughs>
เดินออกห้องมา <laughs> นี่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 แฉะ ศูนย์หมดเลย
ไม่ อย่างนั้นอย่างนั้นถือว่าอย่างนั้นถือว่ามันเอา
ศูนย์แถบ
ภารกิจ
มา spirit box อะ
ไอ้เหี้ยภารกิจเสร็จสิ้นรีวินแหละกลับบ้าน
มันคืออะไรนะ
โม spirit box ได้โมรอย โมโมโรยโมโรย
อาซาสปิริต
ฟิลิปบ็อก
มันทำมันตอบมึงอะ
เคโมโมรวย
<laughs> มันตอบด้วยการ
เลย
มันตอบมึงไหมอะ
วิ่งใส่มึงอะ
<laughs>
ไม่รู้ ไม่ไม่
เฮ้ยกูกูขอดูกดออฟใหม่อีกรอบกัน
มัน มันไม่ตอบเป็นการพูดมันตอบเป็นการการกระทำอะ
ใช่มันทำได้สองอย่างทำได้สองอย่างแล้วแล้วเป็นอย่างให้มึงโดนเนี่ย พอดีเออ
ไม่โกรธมาก
ผีร้อยเก้าเก้า
ผีไม่ชอบ Monster Inc เนี่ยโดนปีศาจหลอกบ่อยเหรอ
ตอนยังเป็นผีแม่งแค้น เฮ้ยรูปน้องแมวรูปน้องหมา
หมาบ้านนี้เยอะชิบหายไอ้สัส
กี่ตัวแล้วเนี่ย
spirit box แหละเพราะว่าอย่างอื่นไม่มีแล้วแบบ
หรือรูปเด็กรูปเด็กทิ้งจะเอาแมวกับหมา
Moroi เอา กด Moroi ยังเด็ก
โมโรยโมโรยโมโรย
กดแล้ว
กดเลยกดเลย
หมูหมูโรยไม่อร่อย
โมโรย เออโมโรย
<laughs>
หมูรวมหมอลำเมีย
เอ๊ะโคตรเหี้ยเลยสัตว์แม่ง
แชะแอ
แช่
วิ่งวิ่งออกไปเลยกูวิ่งออกเลยห้องนั้น
แช่แอร์ไม่ใจ
โผล่ออกไปเลย
ๆกูวิ่งเข้าตู้เลยไอ้เหี้ย
ไอ้บัวลอยจริงๆ
โมโรยโมโรย
ไอ้เหี้ย เชี่ยไม่โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยพอแบบพอไอ้เหี้ยมีเสียงมากูวิ่งเข้าตู้เลยไอ้จ่ายแม่งวิ่งตามมาแล้วกูนึกว่ามันจะเข้าตู้ข้างๆไอ้เหี้ยมันวิ่งเข้า
ตู้ข้างๆ
เข้าประตู
ว้า
ปิดอยู่
ไม่ทัน
วกูเวลห้ากูอันล็อกยาแล้วเยี่ยม
ไอ้สัตว์
ก็เปิดดิ
ไปเลย
ไม่ได้เดี๋ยวไม่ทัน
อ่ะเอาเอาไงสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ
เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ แปลวอลเฟมนี่แก
เรา Warframe มาแล้ว
ลาไปก่อนเจอกันนู่นอีกกี่วันว่านไป
ไม่ Warframe ต่อยังไม่ลา
ไม่ครับกูลาแล้ว ลาลิบลาลับไม่กลับมา
ไม่น่าเลย